สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสรุประบบหลักๆของบ่อนี้กันดูนะครับ สำหรับบ่อนี้นะครับผมตั้งใจว่า ให้มีน้ำไหลทางเดียวนะครับ ก็คือน้ำตกจะไหลลงมา จากเครื่องปั๊มน้ำนะครับ และบริเวณมุมทั้งสองด้านของน้ำตกนะครับ เห็นพุ้ยๆอยู่นั่นก็คือจะเป็นออกซิเจนนะครับ เป็นจานออกซิเจน เพื่อให้เกิดกระแสน้ำทางเดียวนะครับ และบริเวณใต้น้ำก็จะมีท่อพ่นน้ำอยู่ด้วยส่วนหนึ่งนะครับ น้ำก็จะไหลมาทางเดียวนะครับ สำหรับระบบท่อน้ำล้นของบ่อนี้นะครับ ผมมีอยู่สองจุดนะครับ จุดแรกคือบริเวณด้านข้างตรงนี้ แต่ปัจจุบันบริเวณด้านข้างตรงนี้ผมไม่ได้ใช้แล้วนะครับ ก็คือไม่มีน้ำไหลเข้าบริเวณนี้ก็มีตะแกรงกั้นไว้เฉยๆนะครับ เพราะอะไรล่ะครับ เพราะว่าการที่กระแสน้ำไหลทางเดียวเนี่ย มันเพียงพอนะครับสำหรับบ่อหน้าแคบๆอย่างนี้ ให้น้ำไหลมาที่สุดที่ปลายทางท่อน้ำล้นอีกด้านหนึ่งนะครับ สังเกตดูนะครับว่าหน้าน้ำ ค่อนข้างจะสะอาดมาก นะครับ อีกเหตุผลหนึ่งก็คือ นะครับ บริเวณนี้นะครับ ที่ผมทำเป็นท่อน้ำล้นจะไม่มีตะแกรงกันเม็ดอาหารนะครับ เพราะอะไรอะครับ เพราะว่าการที่มีตะแกรงเนี่ยมันไม่สามารถจะสามารถเอ่อ เคลียร์หน้าน้ำได้ดีเท่ากับท่อเปล่าๆนะครับ จากที่ผมได้ทดลองมา แต่ด้วยบริเวณนี้นะครับ เราเป็นการรีดน้ำแค่บางๆ บริเวณแค่ผิวน้ำนะครับ นะครับ ค่อยๆล้นเข้ามานะครับ โดย อาหารที่มันตกลงมาจากเครื่องให้อาหารนะครับ กว่าที่มันจะไหลมากองและเข้าบริเวณท่อเนี่ย ก็ใช้เวลาพอสมควร เพราะนั้นปลาจะจะกินอาหารได้หมดก่อนแล้วนะครับ เพราะฉะนั้น จะมีอาหารแค่ส่วนน้อยเท่านั้นที่จะไหลเข้าสู่ท่อน้ำล้นตรงนี้นะครับ ซึ่งผมว่ามันคุ้มค่าการที่เราสามารถรีดหน้าน้ำไล่คราบอาหารคราบสกปรกบริเวณผิวน้ำ ออกไปได้เป็นอย่างดีนะครับ โดยสำหรับการล้นน้ำนะครับ เราล้นน้ำ ด้วยการหยดน้ำเพียงเท่านี้นะครับ นะครับ อยู่ในบ่อกรองนะครับ ก็คือล้นน้ำตลอดเวลานะครับ ค่าเฉลี่ยค่าน้ำรายเดือนก็ประมาณเดือนละประมาณ หกถึงเจ็ดร้อย บาทครับผม ครับ อันนี้ก็เป็น ระบบท่อน้ำล้นที่ ใช้สำหรับบ่อนี้นะครับ